คุณสุรนันท์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรนันท์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอรการคุณพิภูครับสวัสดีท่าน
ค่ะ
ผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะก่อนอื่นขอเริ่มที่มุมมองของคุณสุรนันท์ก่อนนะคะนิดาโพลบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้คือนำขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเทียบ Q2 Q3 ขึ้นมาตั้ง 28% มุมมองของคุณสุรนันท์คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้ที่ทางพิธีกรและอาจารย์สุวิชาก็พูดแล้วเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เพื่อไทยเนี่ยวันนี้มีดาวดวงเดียว
อืม
<coughs> คือคุณแพทองธาร
ค่ะ
นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่าตอนที่คุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ย มีดาวอีกดวงก็คือคุณแพทองธารนี่แหละ
อืม
นะครับแล้วก็มีปัจจัยอาจจะโชคไม่ดีอ่ะก็คือมีปัจจัยของคุณทักษิณกลับมาด้วย เพราะฉะนั้นคุณทักษิณตอนนั้นกลับมาในปีแรกที่คุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณก็มีบทบาทในสื่ออยู่ เพราะฉะนั้นมวลคนก็จะมองว่า เพื่อไทยเนี่ยอย่างที่เขาวิพากษ์กันนะครับว่ามีนายกกี่คน
อืม
นะฮะวันนี้ชัดเจนว่านายกคนเดียวคือคุณแพทองธารชินวัตร
ดาวดวงเดียว
นะฮะดาวดวงเดียวเลยแล้วก็ถ้าเทียบกับคนอื่นๆในพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ก็ทุกคนก็โผล่ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ และกลับไปเปรียบเทียบกับตอนที่หาเสียงจำได้ไหมครับตอนที่หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยคุณแพทองธารก็เป็นดาวที่เด่นจนกระทั่งเป็นลาคลอด
อืม
อืม
แต่ระหว่างที่เป็นดาวที่เด่นนั้นเนี่ยก็ถูกคุณเศรษฐาแบ่งคะแนนนิยมไป นะฮะเพราะว่าเป็นแคนดิเดตนายกทั้งสองคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเหลือคนเดียวเนี่ยผมว่าชัด อันที่สองเนี่ยองคาพยพของสื่อทั้งหมด ด้วยความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไงสื่อก็ต้องนำเสนอข่าว เพราะฉะนั้นถ้าเอาเกินการทำโพลที่เอาชื่อมาเรียงกันเนี่ย มันไม่มีใครสู้คุณแพทองธารได้หรอกวันนี้บนหน้าสื่อ เวลาบนหน้าสื่อทุกช่อง
ค่ะ
นะครับสื่อทุกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ถ้าใครยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เนี่ย
อืม ภารกิจต่างๆอืมค่ะ
ก็จะเห็นนะครับแล้วคุณแพทองธารก็เป็นนายกที่มี ความมีอายุน้อยของเธอเนี่ย หลายคนออกบอกว่าเป็นจุดด้อยก็คือการที่จะต้องเรียนรู้งานแต่จุดเด่นก็คือว่ามีแรงทำงาน
อืม อืม
นะครับ
อืม
อย่างที่ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยถึงอาจจะยังผลักดันนโยบายไม่ประสบความสำเร็จ ตามที่ตัวเองอยากได้แต่ว่าทุกคนก็ยอมรับว่าขยัน
อืม
ค่ะ
ทำงาน
อืม
วันนี้จะเห็นคุณนายกแพทองธารเนี่ย คล่องแคล่วว่องไวอ่ะ
อืม
นะฮะไปพบประชาชน ตรวจน้ำท่วมหลายคนอาจจะบอกว่าสร้างภาพแต่ก็เห็นความคล่องแคล่วว่องไวของตัว ท่านนายก
กระฉับกระเฉง
ในการที่จะทำงาน
อืม
active
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่
เป็นจุดเด่น
ทำให้ คะแนนนิยมตรงนี้ขึ้นมาในส่วนนโยบายนะมันยังวัดไม่ได้นะฮะ
อืม
อย่างที่บอกว่า10,000 บาทมันเพิ่งออกมา 2-3 วันเนี่ยโพลมันทำก่อนหน้านั้น
ครับ อืม
แต่10,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ อย่างน้อยสำหรับคนที่รับไป นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวที่เหมือนกับสนับสนุนคะแนนนิยมของคุณแพทองธารในระยะสั้น นะฮะ
ครับ
คือในระยะสั้น
อืม
2-3 เดือน 2 เดือนเนี่ยถ้าเกิดทำโพลอีกเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าไอ้ปัจจัย10,000 บาทเนี่ย ก็จะยังทำให้คนมีผลดีขึ้น
ยังส่งผลอยู่ ครับ
ค่ะ
แต่ในส่วน
งั้นขออนุญาต
ระยะกลางระยะยาวนั้น
ครับ
เป็นผลงานที่ต้องว่ากันต่อไปครับ
เนี่ยจะถามต่อเลยครับแล้วแบบนี้คิดว่านายกอิ๊งมาถูกทางแล้วเราต้องทำยังไงเพื่อให้ดาวดวงนี้เจิดจรัสต่อไปยาวนานไม่ใช่แค่เจิดจรัสอยู่ชั่วคราวอะไรที่ต้องทำต่อทันทีครับ
มาถูกทางหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่า
เอาเดี๋ยว ครับ
อ้าว
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีความสลับซับซ้อนมีอะไรหลายเรื่อง
ค่ะ
ที่ทำได้ยากทางกฎหมาย
ก็เนี่ยครับ
แล้ว
แต่นี่เป็น
พอเปลี่ยนเป็น
ผมเอง
เงินสด
แจกไง
ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าไอ้125,000
แล้ว
ล้านหรือ
อา
อืม
145,000 ล้านที่เขาหาได้ตอนเนี้ย
ค่ะ
ที่ต้องใช้ก่อน30 กันยาคือเมื่อวานเนี้ย
อืม
ให้แจกเป็นเงินสดซึ่งเขา ก็ทำได้ดีนะครับต้องยอมรับ
ครับ
คือแจกคนกลุ่มเปราะบางแจกคนที่เป็นคนพิการซึ่งคนเหล่านี้
ค่ะ
เป็นพอเรา ตามทฤษฎีเศรษฐกิจอะคือแจกคนมีรายได้น้อยเนี่ยเขาต้องใช้
อืม
นะครับเพราะพอถ้าต้องใช้เนี่ยมันก็จะช่วย ให้เศรษฐกิจหมุนแต่มันจะเป็นหมุนระยะสั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ บางอย่างเนี่ยไม่ว่ากันอะผมมี10,000สมมุติผมไม่มีตังค์ผมเคยไปกู้นอกระบบผมก็ต้องเอาไปใช้
ครับ
นะครับแต่10,000ก็หมดไปเดือนหน้าผมก็ต้องกู้นอกระบบนั้นอีกอะ
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายต่างๆที่จะมา ที่นายกเศรษฐาเคยเริ่มไว้ในการแก้หนี้ในการที่จะเอาแบงก์รัฐ เข้าไปช่วยคนที่เป็นหนี้นอกระบบอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าตรงนี้ต้องมานะครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่ฝากไว้เรื่องเงินหมื่นเนี่ยถ้าจะแจกต่อเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในระยะยาว
ครับ
เพราะว่าของพวกนี้เป็นของเสพติด
อืม
นะฮะพอคุณแจก10,000แล้วเนี่ยก็จะมีการเรียกร้อง แน่นอนเป็นในฐานะนักการเมืองคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ย แจกหมื่นแล้วได้คะแนนเสียงเนี่ยก็อยากจะแจกหมื่น แต่แจกหมื่นแล้วได้คะแนนเสียงแล้วแจกไปเรื่อยๆมันเสียวินัยการเงินการคลัง เพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ย ถ้าเกิดจะเลือกตั้งใน3 ปีเนี่ย คุณแพทองธารอาจจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากในปีที่2ที่3เลยนะ
อืม
เพราะว่าถ้าวันนี้ยอมทุ่มลงไปสมมติลองทุ่มเลย200,000
คนจะอยากได้เงินอีก
ล้านบอกจะมีพายุหมุน
อืม
มันไม่หมุนหรอกครับมันอยู่แค่นี้แหละ
อืม
แต่ว่างบประมาณปีหน้ากับปีที่ตัวเองจะเลือกตั้งอีก 2-3 ปีข้างหน้านั้นเนี่ยถ้าจะมีเลือกตั้งปี 70 จริง
ค่ะ
ก็จะมีปัญหามากเรื่องวินัยการเงินการคลังทั้งสองท่านอาจจะจำได้ว่าตอนที่ทำจำนำข้าวเนี่ย จริงๆจำนำข้าวเป็นนโยบายที่ดีนะคือเอา 15,000 เอาเงินไปให้ชาวนาได้โดยตรงถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็รับจำนำข้าวอาจจะมีข้อบกพร่องที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆซึ่งตรงนั้นต้องแก้ไขแต่ว่า สิ่งที่พลาดของเรื่องจำนำข้าวก็คือหนึ่งเงินมันสูงเกินไป
อืม
15,000 ต่อตันเนี่ยมันสูงเกินไปต่อเกวียนเนี่ยมันสูงเกินไปแต่ว่าแล้วก็อีกสำคัญก็คือการจำนำทุกเม็ด พอมันจำนำทุกเม็ดมันใช้เงินเยอะ
อืม
พอใช้เงินเยอะมันจะเหมือนตอนนี้ฮะสมมติไปแจกเงินหมื่นและในที่สุดแจกเงินหมื่นไป20กว่าล้านคน30กว่าล้านคน เป็นเงินมหาศาลที่ ประเทศจะต้องเป็นหนี้ต่อ แล้วก็ถ้าเกิดพายุมันไม่หมุน ซึ่งมันไม่หมุนหรอกเพราะว่ามันกระตุ้นโดยการบริโภคอย่างเดียวไม่ได้
อืม
มันต้องกระตุ้นด้วยการลงทุนด้วย รัฐบาลจะมีปัญหาในเรื่องนโยบายนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณแพรจะตอบคำถามของทั้งสองท่านก็คือคุณแพทองธารต้องคิด เรื่องใหญ่ขึ้น นะฮะในการที่จะปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจซึ่งทีมเศรษฐกิจต้องไปช่วยกันคิดแล้วก็ต้องรีบออกมาด้วย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าแจกเงินไปเรื่อยๆเนี่ย ในที่สุดคนจะไม่ยอมรับ แล้วก็จะเป็นปัญหาต่องบประมาณที่ ก็จะกลับมาทิ่มแทงรัฐบาลเองครับ
เข้าใจค่ะก็อย่างที่ทางทีมของกระทรวงการคลังบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ให้รอดูนะจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาอีกนะคะทีนี้ระยะสั้นเราพอเห็นภาพไปแล้วเรื่องเงินหมื่นนะคะทีนี้ระยะกลางกับระยะยาวนะคะมันก็ยังมีนโยบายเรือธงอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของค่าแรง600เงินเดือนปริญญาตรีมีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยตรงนี้เนี่ยถ้าทำได้ตามเป้าจริงคะแนนนิยมก็น่าจะมาแน่แต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายมันทำไม่ได้มันจะกระทบขนาดไหนคะ
ครับ คือมันทำได้ครับผมว่ามัน เมื่อกี้ที่ คุณอาภากรทูกวนกวางบอกมาเนี่ย มันทำไม่ได้เพราะว่า อย่างขึ้นค่าแรง400ก็ยังมีปัญหาอยู่เลย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะคือสิ่งที่ผมจะพยายามพูดก็คือว่า จะพูดเป็นนโยบายเป็นตัวอย่างนโยบายที่เป็นประชานิยมเนี่ย ผมคิดว่าคุณแพทองธารเนี่ยในที่สุด ถ้าเลือกตั้งด้วยประชานิยมเนี่ยจะไปแพ้การเลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดการเลือกตั้งโดยการอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยมีข่าวอย่าง Google เข้ามาลงทุนกี่หมื่นล้านอย่างเงี้ย
อืม
30,000 กว่าล้าน
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ทำให้การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะยาวดีขึ้นเพราะฉะนั้นควรจะไป ช่วยนโยบายตรงนั้น มากคือทำทุ่มนโยบายเรื่องการลงทุนมากๆเพื่อให้เห็นผลใน 2-3 ปีข้างหน้าทั้งการจ้างงาน ทั้งการที่จะมีเงินหมุนเวียนลงไปนะครับทั้งนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น Google อย่างเดียวอาจจะต้องเป็นเรื่องของการลงทุนรถไฟรางคู่การลงทุนการขนส่งมวลชนเพื่อให้คนประหยัดเงินขึ้น
สร้างพื้นฐานต่างๆค่ะ
การ รักษาระดับราคาพลังงานอะไรใหญ่ๆพวกนี้
อืม
ที่คุณแพทองธารและรัฐบาลจะต้องจัดการ ที่จะทำให้อยู่ได้ผมมองปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้ ผมว่าประชาชนยังไม่ได้ ให้ความสำคัญตรงนั้น
ครับ
และใน 2-3 ปีเนี่ยผมคิดว่าปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลัก
อืม
ถ้าเอาทรัพยากรไปทุ่ม
ครับ
กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เครดิตทางการเมืองของเพื่อไทยเนี่ย อาจจะทำให้มีปัญหาในการที่จะเอา ต้นทุนทางการเมืองตรงเนี้ย ผมว่าเอามาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจดีกว่า
ครับ อันนี้หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้รัฐบาลได้ไปต่อแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าถ้ายังอยู่ในกฎกติกาของรัฐธรรมนูญเดิมคือรัฐธรรมนูญปี 60 มันก็อาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยในมุมมองส่วนตัวของคุณสุรนันท์มองว่าถ้าสุดท้ายนะครับมันยังไปไม่ถึงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลือกตั้งรอบหน้ายังใช้กฎกติกาเดิมแบบนี้มันมีโอกาสไหมครับไม่ว่าส้มหรือแดงที่ฝ่ายดังฝ่ายหนึ่งจะแลนด์สไลด์ครับ
ผมว่ามีโอกาสอยู่แล้วครับจริงๆแล้วการเลือกตั้งปี60กับ6 62กับ 66ก็ผิดกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
62กับ 66 ครับ
การคลายตัวของอำนาจของคสช.เนี่ย จากปี62ที่อำนาจยังค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วก็ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นได้ กับผลการเลือกตั้งปี66ถูกไหมฮะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
แตกต่างกันมาก
ครับ ครับ
อืม
แตกต่างกันมากหมายความว่าการที่เพื่อไทยได้10ล้านเสียงพรรคก้าวไกลได้14ล้านเสียงเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าอำนาจของ การคลายตัวของอำนาจคสช.เนี่ยมันหมดไปแล้ว นะฮะ มันมีอะไรหลายๆอย่างในรัฐธรรมนูญที่ผมก็เห็นด้วยนะว่าต้องแก้ไข
ครับ
แต่ว่าถ้าแก้ไขแล้วประชาชนมองว่าแก้ไขนักการเมืองแก้ไขเพื่อตัวเองเนี่ย
อืม
ประชาชนจะไม่ศรัทธา ใช่ไหมฮะและอย่าลืมว่าในความเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนส่วนหนึ่งส่วนก้อนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ยังมีความคิดเชิงอนุรักษ์นิยมในหลายๆเรื่องการอธิบายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าคนมองเสร็จปั๊บมองว่าเป็นการแก้ไขเพื่อ นักการเมืองเองเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองเองเนี่ย มันจะมีปัญหามาก แต่ถ้าเกิดปล่อยให้รัฐธรรมนูญใช้ไปอีกรอบหนึ่งนะผมเชื่อว่า2570เนี่ยใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ถ้าประชาชนลงคะแนนกันจริงๆเนี่ย พรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทย หรือแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยซึ่งน่าจะเป็นคู่แข่งที่เหลือ3พรรคที่แข็งแรงอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
น่าจะมีโอกาสที่จะ ได้คะแนนเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะแลนสไลด์ได้เหมือนกัน นะครับเพราะไอ้สิ่งที่แก้ไขในรัฐธรรมนูญในหลายๆเรื่องนี่บางทีมันเอามาแก้ไขในสภาก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นคำสั่งคสช.หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เปิดช่องอยู่ให้เป็นพ
แต่ข้อๆไป
อืม
รบ
อืม
แก้ไขได้
ครับ
ค่ะ
โดยไม่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ค่ะ
แต่หลังจากการเลือกตั้งปี 2570สำหรับผมนะครับรัฐธรรมนูญ
อา อา ค่ะ
ครับ
ใช้มา10 ปีแล้ว
อืม
อืม
อันเนี้ยน่าจะมีการศึกษาทางวิชาการการประเมินผล แล้วก็ไปแก้ไขกันหลังจากตรงนั้น
อืม
ไอ้วิกฤตการเมืองต่างๆมันก็จะคลายตัวตอนนี้มันก็เห็นการคลายตัวอยู่แล้วนะครับการที่เพื่อไทยไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
ครับ
การที่แม้กระทั่ง บางคนที่เป็นกปปส.เก่าอย่างคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์วันนี้ก็มาร่วมรัฐบาล
ครับ อืม
ถามว่าตรงนั้นเนี่ย ประชาชนรู้สึกไหมหลายคนที่ต่อสู้มาเขาอาจจะรู้สึกแต่ถ้าเกิดผลงานออกมาชัด ทำให้เห็นว่ามันเกิดการปรองดองและมีการ ต่อสู้กันในรัฐสภากับพรรคประชาชน นะครับในเชิงเนื้อหาสาระ ผมว่าจะได้ทั้งรัฐบาลทั้งพรรคประชาชนที่เป็นฝ่ายค้านนะ
ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผลงานก็จะเป็นตัวชี้วัดมากๆหลังจาก
ครับ
เป็นตัวชี้
นี้เลยถูกไหมคะ
อืม
วัดครับ
ค่ะ อาจารย์สุรนันท์คะ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเวทีโลกเวทีแรกของนายกอุ๊งอิ๊งนะคะที่จะต้องขึ้นไปแสดงวิสัยทัศน์บนเวทีซึ่งอาจจะเป็นไม่รู้ว่าสื่อนอกเขาก็จับตาดูเราเยอะเพราะว่าเอาเราเปลี่ยนนายกถูกไหมคะก่อนหน้านี้ยังเป็นคุณเศรษฐาอยู่เลยตอนนี้มาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแล้วทีนี้
อืม ครับ
คุณสุรนันท์คิดว่านายกอุ๊งอิ๊งควรจะต้องเน้นการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษเพื่อให้เป็นที่ยอมรับจากเวทีโลกด้วยแล้วก็ทำให้ไทยเราโดดเด่นขึ้นมาด้วยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เป็นประธาน
ผมว่า
ACD ด้วย
ครับ
ปีหน้า
ชัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว นายกเศรษฐาก็เดินสายต่างประเทศเยอะ
ค่ะ
วันนี้เวทีแรกของนายกแพทองธารเนี่ย น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของคุณทักษิณนะเพราะว่า คุณทักษิณชินวัตรเป็นคนเริ่มเวทีนี้เองนะครับ Asia Cooperation Dialogue
ครับ
Collaborate a dialogue ค่ะ
ACD เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบารมีของคุณทักษิณในองค์กรนี้ ก็ยังมีอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นนายกแพทองธารน่าจะใช้บารมีของคุณพ่อตรงนี้เนี่ย
อืม
คือแนะนำตัวเองได้ว่า
อืม
อืม
เนี่ยคือลูกสาวคุณทักษิณแล้ว
มาสานต่อ
อืม
ก็มาทำงานเพราะฉะนั้นไอ้
อืม
อืม
ตัวการเวทีพวกนี้มันมีสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็คือการได้ไปเจอคนไปรู้จักผู้นำซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ คุณแพทองธารไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าบุคลิกภาพในการเข้าหาคน
ค่ะ ได้อยู่แล้วอืม
นะแล้วเป็นเด็กกว่าเข้าไปหาเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาส่วนวิสัยทัศน์เนี่ยมันอยู่ที่
ค่ะ
การเตรียมการนะครับแล้วก็การนำเสนอซึ่งตรงนี้ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ของคุณแพทองธารถ้าจะถามว่าเน้นประเด็นไหน ก็ต้องเน้นว่าประเทศไทยกลับมาแล้ว
อืม
นะครับประเทศไทยจะกลับมาและจะมีบทบาทในเวทีโลก นะฮะที่ในขณะที่โลกเนี่ย มีความวุ่นวายการเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย มีความวุ่นวายความร่วมมือระหว่างประเทศ ในกลุ่ม ACD เนี่ยมีความสำคัญ นะครับแล้วก็ไทยก็จะเป็นตัวหลัก นะฮะซึ่งอันนี้คุณแพทองธารต้องให้ความมั่นใจได้ว่า ความอายุน้อยของเธอเนี่ยไม่ใช่ข้อเสียเปรียบแต่เป็นข้อได้เปรียบว่าจะสามารถทุ่มเทได้
อืม ค่ะ
ในระยะกลางระยะยาวด้วย เพราะว่า
อืม
ยังอยู่ในเวทีนี้อีกนานเนี่ยจะทุ่มเทเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้ กำลังของ ACD เนี่ยเป็นกำลังที่สามารถแก้ไขปัญหาของภูมิภาคได้แล้วก็ของโลกได้แล้วตัวนั้นก็จะเป็นเครดิตที่กลับมาในประเทศไทย
ค่ะ
ครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ
แต่ทีมของนายกจริงๆน่าสนใจมากนะคะที่มีการเปิดบ้านพิษณุโลกค่ะทีมนโยบายก็เป็นคนรุ่นเก่าคนรุ่นเดอะทั้งนั้นเลยคุณสุรนันท์มองยังไงคะที่มีทีมเก่งๆเข้า
ทีมที่ปรึกษาครับ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้
มาช่วยในรอบนี้
เดี๋ยวเราพูดเรื่องพรรคประชาชนแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากคือการที่คน รุ่นใหม่ในแง่อายุ และประสบการณ์อย่างคุณแพทองธารเนี่ย สามารถที่จะ ดึง คนรุ่นที่มีประสบการณ์ นะครับอายุมากก็จริงแต่ประสบการณ์เนี่ย เรียกว่าเพียบ
ครับ
เป็นระดับซือแปะทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ซื้อแป
มาร่วมงาน
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ อืม
บารมีคุณทักษิณแหละ
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าการที่คุณทักษิณสามารถดึงคนเหล่านี้แล้วบอกว่ามาช่วยลูกสาวตัวเองเนี่ย เขาไม่มากันง่ายๆหรอกถ้าเกิดเขาไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมใครก็จะไม่ยอมเสียชื่อเสียงการที่เขาไม่ยอมนั่งเนี่ยก็แสดงว่าสามารถที่จะกลมกลืนถ้าคุณแพทองธารสามารถบริหารด้วยการกลมกลืนระหว่างประสบการณ์
อืม ครับ
กับ ความที่มีเป็นคน active เป็นคนที่มีแรงที่จะยังทำงานอยู่ นะครับและพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นและมาปรับใช้กับนโยบายใหม่ๆที่จะตอบสนอง คนรุ่นใหม่หรือความคิดใหม่ๆในประเทศไทยเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น นะฮะซึ่ง
ครับ
อืม
เป็นโจทย์เดียวกันนะครับเมื่อกี้ทั้งสองท่านก็พูดถึงพรรคประชาชนเนี่ยเป็นโจทย์เดียวกับพรรค
ค่ะ
อืม
ประชาชนนะ
อยากถามด้วยค่ะ
เพราะพรรคประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าคุณเท้งณัฐพลเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเท่าคุณพิธาก็เพราะว่าคุณพิธาน่ะเป็นตัวชูโรงในการหาเสียงรอบที่แล้ว
อืม
อืม
พูดง่ายๆว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับประเทศไปแล้ว
ครับ
นะครับเวทีของคุณณัฐพงษ์เนี่ยมันอาจจะต้อง ใช้เวลาในการที่จะทำตัวเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านซึ่งเริ่มต้นวันนี้แหละ
อืม
ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทน
อืม
แล้วค่ะ
ราษฎรแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องขับเคลื่อนการเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ด้วยเนื้อหาสาระ
อืม
นะฮะแล้วก็ฝ่ายค้านจริงๆแล้วเนี่ย ในประวัติศาสตร์การเมืองไม่ว่าชาติไหนแล้วก็ประเทศไทยโดยเฉพาะเนี่ย เอาเป็นรัฐบาลไปนานๆเนี่ย คนศรัทธาฝ่ายค้านมากกว่า
ครับเป็นวัฏจักรอยู่แล้วอืม
นะฮะโดยหลักเลยเพราะว่าฝ่ายค้านสามารถพูดง่ายๆ <laughs> พูดกันตรงๆว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้
อืม
อภิปรายได้ตั้งกระทู้ตั้งยติและมีอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
อืม
โดยที่ตัวเองยังไม่ได้ต้องทำงาน
อืมครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าเกิดอภิปรายมีเนื้อหาสาระโดนใจประชาชนแล้วรัฐบาลเกิดเพลี่ยงพล้ำสามารถแก้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ คุณเท้งสามารถแสดงบทบาทได้
อืม
นะครับวันนี้โพลก็เห็นชัดอยู่ศรัทธาในพรรคยังมีอยู่เยอะ
อืม
และสูงกว่าพรรคเพื่อไทยด้วย ในโพลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นงานในสภา
มันไม่ได้ย้อนแย้งกันเลย
สำคัญมากตอนนี้ถูกไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับจะเป็นเวทีที่สำคัญ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพรรคประชาชนเองก็ต้องเลือกเหมือนกัน นะฮะถ้ายังไปติดกับผมต้องขออนุญาตเลย ยังไปติดกับว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญต้องแก้รัฐธรรมนูญต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
หลายคนไม่เข้าใจในประเด็นประชาชนเนี่ยเมื่อกี้เราเห็น คนบอกว่าได้เงินหมื่นไม่เคยจับเงินหมื่นเนี่ย
อืม
อืม
เขาไม่ได้สนใจว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นยังไงเขาสนใจว่าความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไง
อืม ค่ะ ปากท้องฉันจะเป็นยังไงอืม
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยภาพอย่างคุณเท้งตอนนี้ในทีวีเนชั่นก็โชว์อยู่เนี่ย ได้มีโอกาสเจอประชาชนคนข้างถนน
ครับ อืม
คุยกันเรื่องเศรษฐกิจและมีชุดความคิดทางเศรษฐกิจใหม่ๆออกมานะ
อืม
อืม
ผมคิดว่าพรรคประชาชนจะเดินได้
ครับ
แล้วก็การเลือกตั้งครั้งหน้า ก็จะสนุก
อืม
เพราะว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่าง
อืม
2-3 พรรคเนี่ย
อืม
ในเชิงความคิด มันก็ได้ลงล็อกสักทีหนึ่ง
ครับ
นะครับในการแก้ไขปัญหาหรือการเปลี่ยนผ่านอำนาจโดยการที่ไม่ต้องพึ่งการรัฐประหาร
ครับ ขออนุญาต
เราไม่อยากเห็นตรงนั้นเกิดขึ้นอีก
ครับขออนุญาตถามคุณสุรนันท์นะครับในมุมมองของคนที่อยู่ในการเมืองมาทั้งในและก็นอก20
ครับ
ปีที่ผ่านมาเราอยู่ในวังวนที่หลายคนบอกว่าหลุดไม่พ้นสักทีตอนนี้เรากำลังจะก้าวออกจากวังวนหรือยังหลังจากนี้เราจะมีการเมืองที่ดีขึ้นกว่าในรอบ 20 ปีหรือยังในมุมมองคุณสุรนันท์ครับ
โอ้คุณพี่ภูครับมันไม่20 ปีเลยครับมัน <laughs>
อาจจะนานกว่านั้นครับ
รวม 90 ปีนะ
ครับ
แล้ว
90 ปี
อืม
ประชาธิปไตยไทยเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ 2475 เลยอ่ะครับ มองยังไงครับ
มันวังวนมาตลอดนะครับก็คือ
จะ100 แล้วค่ะ <chuckles>
เมื่อเกิดความขัดแย้งทางการเมืองเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญ
อืม จริง
อืม
เกิด คน ผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับรัฐประหารมา10 กว่าครั้งอืม
นะครับซึ่งอันเนี้ย แล้วก็เกิดการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญถามว่าในยุคศตวรรษที่
ครับ
21 มันยังเกิดขึ้นได้ไหม
อืม
ผมว่าในประเทศไทยเนี่ยด้วยพื้นฐานรากฐาน ทาง ที่ไม่แข็งแรงของการเปลี่ยนผ่าน ตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันยังเกิดขึ้นได้เสมอแต่มันอาจโอกาสมันอาจจะเกิดขึ้นได้น้อยลง
ครับ
อยู่ที่บทบาทนักการเมืองครับแล้วก็อยู่ที่ทางออก ผมคิดว่า รัฐบาลเนี่ยสำคัญที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ นะครับ นโยบายก็ขับเคลื่อนไปแต่สำคัญที่สุดอย่าให้มีปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
คอร์รัปชัน ครับ
นะฮะอย่าให้มีผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะว่าถ้ามีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเมื่อไหร่ทุกรัฐบาลนะครับ
ครับ
กลับไปดูประวัติศาสตร์ได้เลย ศรัทธามันเสื่อมทันทีพอศรัทธาเสื่อมแล้วก็ไม่มีทางออก นะฮะในเชิง
รถถังก็ออกมา
รัฐสภา
ครับ
ก็จะเกิดปัญหาทันทีว่ามีอำนาจอื่นเข้ามาแทรก นะฮะวันนี้เนี่ยนิติสงครามหลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์องค์กรอิสระผมเองก็มีความรู้สึกนะครับในฐานะนักการเมืองเก่าก็องค์กรอิสระก็อำนาจเยอะเกินไปจริงอะนะฮะแต่ว่าถามว่า
อืม
ในหลายๆเรื่องในหลายๆประเด็น ก็เป็นตัวคานและดุลอำนาจของนักการเมืองไม่ให้นักการเมือง ทำผิดได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนดีส่วนไม่ดี ตรงนี้เนี่ยการต่อสู้ตรงนี้มันในเชิงความคิดก็คงยังต้องต่อไป แต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำตัวเองให้นิ่งก็คืออย่ามีเรื่องคอร์รัปชันโดยเด็ดขาดเลย
ครับ
นะครับ
ได้ครับเช้าวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาช่วยเราวิเคราะห์แล้วก็มองมุมมองการเมืองณสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้
ค่
มีโอกาสคุยกันให
โอกาสครับ
ะ
ม่ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับคุณสุร
ครับ
ค่ะคุณสุร
นันท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
นันท์ค่ะ